สบายดีพี่น้องตอนนี้ก็แม่หมอนมา สิข้ามมุกแล้วเด้อจ้าขึ้นรถแล้วเด้อ ขึ้นรถข้ามมุกแล้วไปมุกดาหารไปเยี่ยมหลานไปเล่นน้ำมานาน้อย รออยู่ อยู่ในด่านลาวอยู่กำลังออกไปสิข้าม โคว่าแล้วพี่น้อง
รอคนอย่างนั้นล่าเหรอ
บรรยากาศ อัปเดตเส้นทาง ไปมุกดาหาร
โอ้สังอะไร
ข้ามแล้วข้ามโค้งแล้วข้ามโค้งแล้ว น้ำของก็ลงหลายเลยเด้ อืม ข้ามสะพานเลยเด้อพี่น้องเด้อ
เป็นความสามารถ
แม่นบ่มีแม่น้ำโขงคั่นกลางนี่ย่างมากันไปได้ ลาวไทย ย่างมากันได้สบายโอ้ย
ได้
รถน้ำมันรถพ่วงรถหยังค่ะมาลาว ไปลาว มาขาย สินค้าเนาะ ธุรกิจ สื่อสารกัน
กับหัวใจกันยังไง
เขาก็บ่ลมค่ะ บ่เห็นเลย แม่มอนเอาของทำอะไร แต่แม่มอนเลี้ยวเห็น รถพ่วงข้ามลาว
อ่า จะก็หอดน้ำโขง
บ้านได้บอกโรงพยาบาลเนี่ยเสี่ยวไม่ได้ เอาบริมาตรถตาได้ก็โรงพยาบาล
เอสะพานข้ามแม่น้ำโขงเด้อพี่น้อง อยู่หมองลมอันยามมื้อแลงมาก็เจ้าสิขายแนวกินแนวอยากเต็มหมดเลยอยู่ลุ่มนะ มาเที่ยวมานั่งกินหมูกระทกหมูกระทะกินหยังเต็มอยู่หั่นแหละ นี่ก็มาฮอดมุกดาหารแล้วเด้อจ้า มาเพชรมาหาบ ละสาวลิลลี่มาหาบแม่ <laughs> มาฮอดแล้ว ฮอดด่านมุก มุกดาหาร ขามาแป๊บเดียวก็ฮอด บ่ดน <laughs> เปิดแล้ว
สบายดีจ้า
เออสบายดีจ้า
ไปขึ้นรถพี่แม่
ไปแบบนี้กลับบ้าน
ว่าสังเกตว่า ร้างเตรียมพร้อมเดินทางผมจะได้ว่านะ
ป้าแต่รถคือไม่เอี่ยมแท้มื้อนี้
วันนี้เราล้างพี่น้อง
ฮะ
ซื้อมาที่เขาปีหัวก็ล้างพี่น้อง <laughs> เตรียมตัวเดินทางพี่น้องไปเฮ้าขึ้นรถ
ฮัก ฮักอาบน้ำไหมมันติ
อาบน้ำพี่น้อง
เออเอี่ยมเลยเอี่ยมเลยเอี่ยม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 ไปเมื่อบัดนี้ นี่ก็มาหอดเฮือนนางมนต์แล้วเด้อพี่น้องเด้อ อะแดงน้อยแดงน้อยแดงน้อย บักอุ้ยด้วยบักอุ้ยด้วยเออยังพันได้ตัดเนาะกล้วยนี่ พอตัดแล้วตัวนี้มันแก่แล้วนี่ตัวทางกลางนี่ ตัดตั้งเมี่ยนซุกคาเครือ แถวแดงน้อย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 ข่อยมายามเจ้าแล้วข่อยมายามเจ้าแล้วเจ้าคือมาอ้วนแท้เจ้าคือมาอ้วนแท้เจ้ากินอีหยังคือมาอ้วนแท้หืมเออแดงหน่อยนี่ บรรยากาศ สบายเสวยเดินบ้านกว้าง อยู่ทางอยู่ เออปลูกต้นมะฮุงแล้วจี เออเอาพุ่นมาใส่เด้อ มะฮุงเตี้ยบ่ก็มะฮุงเตี้ยบ่นี่ เออ มะฮุงเตี้ยเฮ้ย โอ้ยก็เป็นแล้ววะ อาจหูอาจตาเด้ ทางนี้ก็เสียไปหอดนั่นก็ทำไมไล่แจ้พุ่นเด้อ เออเสียไปเรื่อยๆเสียไปหอดก็ทำไมไล่พุ่นแหละ ไปหอดพุ่น คักแล้วคักแล้ว อืม แฟนก็เติด
แต่ถ้ามันขึ้นไว้แม่
อืม โหอาปากจะโว้ยเท่าแดงหน่อยพุ่นไปหาตากแดด
อันนี้เพิ่นก็
อยู่ห่มแล้ววะ เออ
อะไร
อ่ะพี่น้องสวัสดีแล้ว
สบายดีพี่น้อง
นี่ข่าว
มาหอเทือนทองซานเหรอผิวเข่าพี่น้องเอ้ย
ล้างก่อนเด้อ
มา ซื้อสินแหงมาแต่พุ่นละ ซื้อสอง ซื้อแสนหนึ่ง หอยละหาสิ นะมากินน้ำกัน
มันไปเจียวแต่บ่แล้วอยากกินข้าว
ก๋วยเตี๋ยวมาแล้วคือเข่าแล้ว
แซ่บเนาะ
นั่งทิ้งกินหลังกล่อง กินงัว
เอาอันนี้ให้นี่ดู แมงวันเขามาอีกแล้วกูระเบื่อเลยเนาะ ได้ยิน ได้กินแนวกินเขามาโลด
แล้วเพื่อนๆกับเขามานะ
ยามหนาวยังมีแมงวันปีนี่แหละโคตรโพ
เพื่อนขอโทษปันใดละ
เบิดคูลังเฮือนแถวนี่
บ่มีไก่เขายังมีแมงวันเนาะ
เฮือนที่นี่เป็นยังให้เหม็นมันมีอย่างเลยคนมาสวัสดิ์เสวย
ไก่ ไก่ยังมีหมดละ คะแนนบ่ใส่หวานปานใดบ่หวานปานใดพอดีอืม
อืม แซ่บ
พอดีแซ่บเนี่ยเอือบสุด สุดก่อนนั้นหวาน แต่น้ำตาลลายบ่แซ่บ
สิ่งงัว
อืม นัว
บ่หยาบอีก
เราบ่ได้กินหัวหน่อย
ชาผมน่ะมีแห้ง มันหนาวท้องเสมอไปชาผมเลย
ไปใช้อยู่ร้านไป จะขั้นเตาเอง ไปได้ก็สร้างฮะบาย
ชาเอง
มันไม่ได้แพง ทางเพจจะไปสร้างหัวแม่เป็นร้อยโลด
บ่แพงแต่ว่า บ่หมักค่ะผู้ใดมาเกาหัวข่อยบ่หมัก ข่อยเจ็บหนังหัวหนังหัวข่อยบาง
เอิ้น มันจะเก้าพันกีบสี่สิบบาทค่าหัว เขาก็บอกเขาบอกให้เกาแห้งธรรมดา เอาหมักแห้ง
ฮ้อนเนาะมื้อนี้เนาะ
ฮ้อนมื้อนี้เมื่อคืนนี่ก็ฮ้อน
อืมมันขึ้นห้ามเปิดพัดลมนอนเมื่อคืน มาหน้าหนึ่งเหือแตกของเพิ่นละ
หนาวสองสามมื้อเนาะ
อืม แม่นพ่อหรือว่าเบิดอ๋อคือ
แม่มันกินนะ
ลงก็ฮะ
อืม
พ่อแอบ อาหารพ่อ พ่อจะฟังอยู่
มาแล้วมากินนะ
แซ่บบ่แม่
แล้ว
แซ่บ
อะไร
แม่มากิน
นี่กินกินได้ครับกินแล้ว
แล้วแล้วสิ่งไหน
อืม มันเส้นแห้งเนาะแม่เนาะแซ่บทอดกรอบ
นัว อืม
โอ้ดี
ลูกข่อยน่ะบ่กินละแบบนี้แล้ว
อืม
แม่กินน้ำเย็นบ่
บ่กินละบ่เขามีน้ำกินเขาอยู่
น้ำยากเลย
บ่กินน้ำยาเขา
อ่า
อืม
คนลาวเห็ดแนวกินแซ่บแล้วเพียง คนประเทศลาวเขา
ไม่กินด้านเดิมเนาะ
มันก็ผู้แซ่บผู้แซ่บนั่นแหล้วบ่แซ่บมันกูคนดอกเห็ดกินนะ
ตอนแรกเขากินร้านใดก็คือแซ่บแล้วเขาเห็ดกินนะตำหุ่งก็แซ่บแซ่บเขาเขากินร้านใดกัน
ลองซื้อกับข้าวสำเร็จรูปนะเคยกินบางห้านแล้วบ่แซ่บก็บ่ซื้อมันก็มีห้านบ่แซ่บคือกันอยู่ลาวนะ
ตำตำหุ่ง
ห้านแซ่บก็แซ่บตำหุ่งคือกันห้านแซ่บก็แซ่บ
เออ เออแล้ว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 ต้องผู้ทำ
ร้านบ่แซ่บบ่แซ่บ แล้วจะเคยจำทำไมแซ่บบ่ทุกคน เอาคลิปนี้ก็ไปก็เด้อพี่น้องเด้อโอเคบาย